ที่พี่เนี่ยเริ่มรู้จักกับเดี่ยวเนี่ยมาจากการที่งานตัวตลกโลก
ครับพี่
World Clown
World Clown ครับผม Convention
Festival ที่จัดที่กรุงเทพก็เลยรู้สึกคนใครเป็นคนจัดอ๋อก็มารู้ว่าเป็นเดี่ยวครับ
เราชอบตัวตลกเราศึกษา
นะฮะ
clown อะไรพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วเราเห็นน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่มีที่ศึกษา
อืม อ่า
เขาไม่มีที่ที่จะแบบให้เห็นว่าเป็นไอดอลของเขาแนวทางของตัวตลกที่แท้จริง
อืม
ผมไปเห็นตัวตลกเมืองนอกแบบโอ้โหแต่งหน้าสวยแต่งตัวสวยแสดงเก่ง
อืม
เราอยากจะให้คนไทยอ่ะได้ดู อยากให้น้องๆที่อยู่ในวงการตัวตลกเนี่ยได้ดูด้วย
เป็นที่มาของการที่จะดึงพวกตัวตลกประเทศไทย
ใช่ครับ 370กว่าคนฮะ เยอะที่สุดตั้งแต่จัดตัวตลก ที่เอเชียผม
แล้วเป็นไงครับพอจัดงานใหญ่ๆอย่างนี้
2016ไหมฮะที่ข่าวเศร้าของปวงชนชาวไทย
อ๋อ
ในหลวงเสด็จสวรรคต
อ่าฮะ
สปอนเซอร์อะไรทั้งหลายแหละก็ cancel ไป
ใช่ใช่เจออุปสรรคพอสมควรนะอืม
แต่เราก็ผ่านมาแล้วฮะแล้วก็เราก็ทำได้
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าผมทำได้ดีนะ
อ่าฮะครับ
ทำให้ตัวตลกทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
อ่าฮะ
approve มากขึ้น improve เรื่องการแต่งหน้าแต่งตัวหลายๆคนเนี่ยแต่งหน้าแต่งตัวตลกเนี่ยสวยงามขึ้น
เพราะผมเนี่ยเข้าไปส่องเนี่ยทางเฟซเนี่ยแล้วผมก็ดูหูการแต่งหน้าของทางทีมงานตรงเนี้ยเครื่องแต่งกายเอ่ยการแต่งหน้าเอ่ยจะดูเหมือนแบบโอ้โหอินเตอร์อะพูดง่ายๆผมว่า
ครับพี่ ครับพี่ ครับผม
save เก็บไว้เลย
หลายๆคนก็จะเข้าใจผิดคิดว่าตัวตลกก็คือตัวตลก
ครับอ่า
โบโซคือโบโซแต่แท้จริงๆแล้วมันมีอะไรอยู่เยอะฮะแต่งแบบนี้เรียกออกุสแต่งแบบนี้เรียก white face
อ่า
tramp hobo classic white มันจะมีแบบแยกประเภทไป
นี่ต้องถามผู้ที่รู้จริง
ต้องศึกษา